กราบสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมหมดทุกหมองทุกบอนครับ พบกับช่องยอดชายอินดี้ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เก็บ เงาะครับ นี่พนักงานเขามา2กลุ่ม เจ้าก็เลยแบบเมาก็เลยบ่ได้เก็บเงาะมื้อนี้เขาก็เลยมาเก็บมังคุดครับ ได้ไปแล้ว2ลังพี่น้อง เห็นบ่ งามแฮงมื้อนี้สิเอา25ลัง ตามมาเบิ่งเลยพี่น้อง เก็บเงาะมา2กลุ่ม เห็นบ่พี่น้องมีแต่งามๆมาเนี่ย ลูกเขียวลูกดำลูกแดงไม่หมด สิได้เก็บ มังคุดเต็มที่ในมื้อนี้ ถ้าวงหน้าไปวงหลังอยู่แต่ละมือโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขอเก็บมังคุดก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะครับ ไป ข้างบนเต็มเลยพี่น้องไม่ต้องขึ้นเลย สบายเลยมานี่
สบายที่มานอนอยู่บ้าน
มีคนเก็บเงาะ แทนแล้ว แล้วก็วิ่งเก็บเงาะเดี๋ยววิ่งเก็บมังคุด ที่แปลงร่างเลยแต่ละมือนะ แปลงบ่ได้พี่น้อง บางคนก็เข้ามาสิเอามา ที่มาเอา200ลังหาเงียบกริบ มาหลอกให้ดีใจ มันต้องขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย บ่ขึ้นบ่ได้ พอลูกมันอยู่ข้างบนอยู่ปลายๆนู้นก็มีผุดคน เห็นบ่พี่น้อง เก็บงอมือนี่3กลุ่ม มันใกล้สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือบ่หลายแล้วแหละ แต่มังคุดยังหลายอยู่ พี่น้องมันมี2เจ้า3เจ้ามาเหมาเงาะครับ เบิ่งนะ เหลือ30ลังแล้วครับ พุ่นลังกองอยู่พุ่น เห็นบ่พี่น้อง เขามันได้พาดขึ้นพาดขึ้นเอาลูกเอาเต่ามานํครับพี่น้อง พุ่น เงาะมันเริ่มบางแล้วครับพี่น้องเนี่ย พี่น้อง เครื่องมือครับ 3 6 9 12 13 13 ลังหน่อยๆ ตอนแรกว่าสิเก็บเงาะว่าซาน ตายสลับล่างบ่ถือเลยพี่น้องเลยแต่ละมือ มันสิหมดแล้วละเงาะนะก็จะมาเมา ทั้งดำทั้งแดงทั้งสายเลือดปนกัน นี่พี่น้องเขียวๆนี่ มันบ่แม่นว่ามันดิบเด้นี่มันเป็นสายเลือดแล้วไปฮอดจีนก็พอดีเลยนี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นจุดเป็นจุดนี่ โอเคครับพี่น้องขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ในผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ เจอกันคลิปหน้าขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ